วันนี้ทางช่อง CAPTAIN PANDA มาสอนวิธีลงทะเบียนรับวัคซีนสามารถลงทะเบียนรับวัคซีนผ่านไลน์หมอพร้อม ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป วิธีลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนโควิด-19 ผ่านไลน์หมอพร้อม ขั้นตอนแรกให้คุณลงทะเบียนผ่านทาง Line Official Account ที่มีชื่อว่าหมอพร้อม หรือจะสแกน QR Code นี้ได้เช่นเดียวกัน หรือกดที่ลิงก์ที่เราจะแนบไว้ให้ใต้คลิป หลังจากนั้นระบบจะเข้าหน้าบัญชี Official Account หมอพร้อมให้คุณกดปุ่ม Add หรือเพิ่มจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นแชท เมื่อคุณกดเข้าไปให้องค์แชทจะเจอข้อมูลปุ่มให้กดลงทะเบียน และอย่าลืมกด Allow เพื่อให้ระบบสามารถกรอกข้อมูลได้ จากนั้นให้อ่านข้อมูลและเงื่อนไขให้เรียบร้อย แล้วกดปุ่มยอมรับ โดยระบบจะมีการยืนยันว่าจะมีการส่งข้อมูลให้กดยินยอม จากนั้นให้กรอกข้อมูลชื่อ นามสกุล เลขบัตรประชาชนและเลือกจังหวัดที่คุณอยู่ ในการกรอกข้อมูลครั้งนี้คุณสามารถเพิ่มข้อมูลของบุคคลอื่นได้ คลิกยืนยัน จะมีข้อความขึ้นมาว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วท่านสามารถปิดหน้านี้ได้ทันที เมื่อลงทะเบียนเสร็จให้คุณกดปิดหน้านี้ได้ทันที แต่ทั้งหมดจะสามารถลงทะเบียนรับวัคซีนตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป นอกจากนี้ในหมอพร้อม Official Account ยังมีฟีเจอร์ทั้งบอกข่าวสาร ข้อมูลวัคซีนและหน่วยงานตรวจโควิด-19 ด้วยยังไงก็สามารถใช้บริการในนี้ได้ครับ อย่างไรก็ตามหากถึงวันที่ได้รับวัคซีนแล้วคำแนะนำคือยังคงจะต้องมีการป้องกันต่อไป เพราะยังไม่มีการยืนยันว่าวัคซีนนั้นจะป้องกันนอแค่ไหน แต่ที่ดีที่สุดคือเราต้องป้องกันตัวเองด้วยทั้งการหมั่นล้างมือ ไม่อยู่ที่แออัดรวมตัวกันและใส่หน้ากากอนามัยให้ได้มากที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร สารดีแบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ